ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ มาแบบงงๆ ฝนหลงฤดู สิบเอ็ด จังหวัดไม่รอดรับฝนคืนนี้ แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศประจำวันรวมถึงในอีก เจ็ด วันล่วงหน้า โดยในวันนี้นะครับทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาแจ้งเตือน บริเวณที่จะมีฝนเข้ามาในคืนนี้นะครับจนถึงในวันพรุ่งนี้ สิบแปดนาฬิกาของวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ โดยเริ่มตั้งแต่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับ จะมีฝนเข้ามานะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างในบางพื้นที่ ตั้งแต่บริเวณจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ รวมถึงอุบลราชธานี ส่วนในด้านของภาคตะวันออกก็มีฝนเข้ามาเช่นกันนะครับ เน้นที่บริเวณจังหวัดจันทบุรีรวมถึงบริเวณจังหวัดตราด ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน จะเน้นบริเวณจังหวัดตรังและสตูล ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย เน้นบริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา รวมถึงบริเวณจังหวัดนราธิวาส ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ ทั้ง สิบเอ็ด จังหวัดที่แอดมินได้เอ่ยไปแล้ว ที่จะมีฝนเข้ามาในบางพื้นที่ในคืนนี้ ในด้านของฝนที่ตกจะเป็นฝนเล็กน้อยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ และหลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้เช้า จะมีหมอกเข้ามานะครับในหลายพื้นที่ เนื่องจากอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น บริเวณประเทศไทยทางตอนบน ประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส แต่ยังคงทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาว บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน ส่วนอากาศเย็นบริเวณภาคเหนือตอนกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ทางตอนบนในบางพื้นที่ส่วนยอดดอยมีอากาศหนาว อากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส เนื่องจากนะครับในระยะนี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีน ได้อ่อนกำลังลงนะครับ ที่พัดปกคลุมทะเลจีนใต้รวมถึงประเทศไทยทางตอนบน ดังนั้นอุณหภูมิยังสูงขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับในวันนี้ยี่สิบสี่ ธันวาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ หลังจากนั้นในช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม จะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อน เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนระลอกใหม่ จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้และประเทศไทยทางตอนบน ในระยะแรกจะเริ่มมีลมกระโชกแรงในช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมก่อนนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกและหลังจากนั้น ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมจะมีลมกระโชกแรงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีลมกระโชกแรงได้อย่างต่อเนื่อง จนถึงวันที่ สอง มกราคมนะครับ สิ้นสุดโมเดล ส องพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นนะครับตั้งแต่ในช่วงเย็นของวันที่ สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไป จนถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีลมกระโชกแรงเข้ามาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นนะครับในด้านของลมกระโชกแรงวันที่ สิบหก ธันวาคมก็จะเริ่มมีอากาศเย็นถึงหนาวเข้ามาบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมและจะเริ่มปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนบนจากบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระหว่าง หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบสอง เฮกโตปาสคาลที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนนะครับบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนบนอีกครั้ง ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวส่วนยอดดอยยอดภูอากาศหนาวอากาศหนาวจัดส่วนภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนบนจะมีอากาศเย็นเพิ่มมากขึ้นนะครับ รวมถึงหมอกก็จะเริ่มลดลงแล้วจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาแทนที่ดังนั้นนะครับในช่วงนี้ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบหก ธันวาคมในด้านของประเทศไทยทางตอนบนก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ใช้ยวดยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์เพราะในระยะนี้ทัศนวิสัยในการมองเห็นจะค่อนข้างต่ำหลังจากนั้นนะครับจะต้องระมัดระวังในเรื่องของลมกระโชกแรงตั้งแต่ในช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สอง มกราคม ในด้านของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือในวันนี้และวันพรุ่งนี้ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวทางตอนบนและเริ่มมีหมอกเข้ามาในตอนเช้าอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสโดยอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่าย ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวอากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบห้า องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวในทางตอนบนนะครับ ส่วนทางตอนกลางถึงล่าง จะมีอากาศเย็นรวมถึงจะมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส จะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านของบริเวณภาคกลางอากาศเย็นหมอกบางเข้ามาในตอนเช้าอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านของบริเวณภาคตะวันออกนะครับ มีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้าฝนเล็กน้อยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ ส่วนทางตอนล่างของภาค มีฝนเล็กน้อยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลื่นลมบริเวณภาคใต้ก็จะลดลงเช่นกันนะครับ ในช่วงนี้รวมถึงฝนฟ้าคะนองก็จะลดลง จากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังอ่อนลงอย่างต่อเนื่อง ในด้านของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันพรุ่งนี้เช้าจะมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้าอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยแค่ในบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นไงกันบ้าง อย่าลืมรายงานข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองเงินไหลนองทองไหลมา โชคดีขอบคุณและสวัสดีครับ